ต่อไปเป็น ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ว่าจะได้ไพ่อะไร ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5วันพุธกลางคืน ได้ไพ่อะไรใบที่1ได้ไพ่ ควีน ไพ่ราชินีถือเหรียญ ไพ่อัศวินถือเหรียญ ไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่หนึ่งไม้เท้า และไพ่ จัดมิน ไพ่แห่งกรรมอันนี้เป็นไพ่แห่งกรรม ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนค่อนข้างดีการเงินค่อนข้างดี อยู่ในค่อนข้างดีมากๆ กำลังมีอะไรใหม่ๆกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้ไพ่กรรม ทำดีได้ดีทำไม่ดีจะได้สิ่งไม่ดี อยู่ในช่วงเริ่มต้นที่ดี ในการฟันฝ่าอุปสรรค ในช่วง ต้นปี ถือว่า วันพุธกลางคืน ดวงใช้ได้ทีเดียว โอเคขอจบแค่นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ขอให้ประสบความสำเร็จโชคดี